ข้าวหมกใบบัว ข้าวหมกก็ได้เนี่ย
ห้าสิบบาทครับ
ห้าสิบ
ครับ
ถามแล้วไม่ซื้อด่าในใจแล้วกัน อ๋อม่วนแต่ที่นี่ เจ้า ทำไมเยอะขนาดนี้ครับเนี่ย ตลาดท่ามกลางบ้านเก่าสไตล์ล้านนา บรรยากาศเหมือนบ้านนี้จัดงานเลี้ยงเลยอ่ะ เพียงแต่อยากกินอะไรก็ซื้อเอาเองเท่านั้นเอง <laughs> ของแปลกๆเปิดหูเปิดตากินแก้เซ็งได้เพียบ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นขนมถั่วทอดลิสง มันๆอร่อยดีพ่อค้าแม่ค้ามาจากบนดอย ถั่วเพียบแก้มเบียร์ ของเยอะจริงๆไม่รู้มาจากไหน บนดอยแน่ พืชผลการเกษตรทั้งนั้น ข้าวหลามก็มีขาดไม่ได้เดินเท่าไหร่ก็ไม่หมดไม่รู้จะเดินยังไงเลย
ไม่รู้จะเดินยังไงเลย
ของทุกอย่างคงสะสมมาทั้งอาทิตย์แล้วก็มาลงในเช้าวันศุกร์ กุนเชียงสามชั้นเนื้อล้วนๆหมดแต่
เชียงสามชั้น